นี่ฮะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆสดๆเลย เนื้อใสๆ โคลนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะน้อง สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ช่องเบียร์คนเมืองนกครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาตกปลากันแล้วก็เดี๋ยวดูกันทีว่าจะไงแดดอ่อนๆหน่อยว่าจะลงงมหอยนะฮะมาตกปลาที่เดิมครับผมหมายธรรมชาติ เนี่ยหมายธรรมชาติ อันนี้เราก็ตีไปแล้ว เดี๋ยวรอมารอลุ้นกันตอนขึ้นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูตอนต่อไป FC หน่อยดิ
ครับ
วันนี้มากับบาจินะฮะ บาจิ พามาลงหมายธรรมชาติ ที่เดิมครับผม อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะอากาศเย็นสบายครับผม เดี๋ยวแดดอ่อนเย็นว่าจะลงงมหอยนะฮะ ลมมันพัดนะฮะ อากาศร้อนน้ำก็เยอะๆหน่อย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้ถึงหมาย หอยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูส่งทีมงานลงไปแล้วเดี๋ยว ทีมงานไปพิสูจน์กันว่ามีหอยเปล่า น้ำลึกเปล่า ฮะ มีหอยหอยอะไร หอยปังไม่ด้วยเหรอ
ไม่เป็นหอยปัง
ไหนดูดิสิ อุ้ยลูกเดี๋ยวนะไหนดูดิ โอ้นี่ลูกหอยปังมันต้องมีตัวใหญ่อันนั้นนั่นปลาเขียวอะไรเนี่ยปลาเขียวอะไรเนี่ยเนี่ยปลาเขียวอะไรเนี่ย
น้ำไม่ลึก
เฮ้ยช้อนกุ้งได้นี่ ใช่ไหมล่มหรืออะไร กลางดูดิ ล่มหรืออะไร
เยอะเลย เก็บเอาเลย
โอ้ยตัวเล็กจัดเลยดิ เอาตัวใหญ่ดิหอยขมมีไหม
หอยขมไม่น่าจะมี
ลองงมกระดินนะขมอยู่กระดิน
แต่ว่าหอยนี่เยอะ
เออหอยปังเยอะเดี๋ยวถุงใส่ก่อนเดี๋ยวถุงใส่ก่อนฮะ ครับผมหาหอยกันครับผมวันนี้ โอ้ย น้ำโคตร เฮ้ยทำไมมันตื้นยัง อู้นี่น้อง โอ้ยหอยขมตัวใหญ่ๆน้องเอ้ย
น้ำไม่ลึกอยู่
อุ้ยหอยขมเยอะว่ะ
มันอยู่เป็นกลุ่ม
อยู่เป็นกลุ่มเลย อุ้ยหอยขมเยอะไหมน้อง อุ้ยนี่ไงอ่าวลึกนี่ เจออ่าวลึกแล้วโอ้หอยขมเยอะหอยขมหลาย มาครับผม หาอยู่หากินครับผมบรรยากาศ นี่จะมีโคนๆหน่อยๆ
ตรงนี้เริ่มลึกเริ่มมาลึกแล้ว
โอ้โหบอกน้ำตื้น ตื้นจริงหรือเปล่า
ตื้นซ้าย
งมหอยครับผมช่วงนี้ฝนก็เริ่มมาแล้ว ตั้งเขามาแล้ว นี่ฮะ นี่ครับผมพี่น้อง โอ้โหดู นี่ฮะ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เริ่มลงมา ลึก แต่หอยปลาเยอะเลย
นี่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ เบาจีเบาจี ทีเดิมฮะเสียนจี
ลงน้ำลงทา
ลงน้ำลงท่าไปพี่น้อง น้ำคันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้
น้ำคันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตามโคนนั่นน่ามีเฮ้ยแต่มันบนเนินนู้นน่าจะเยอะนะ
นี่
หอยที่เราได้กันนะ
ใช่ตรงนู้น
ใช่ไหม
ลองดู
ทางนี้ไม่ค่อยมีทางโคนไม่ค่อยมีว่ะ อยู่เนินนู้นเปล่าวะ ลองไปดูเนินนู้นดิเนี่ยเออทางที่มึงยืนเมื่อกี้เนี่ย นี่ฮะ เสียนจิ เสียนจิ เนี่ย เออบนเนินเนี่ย
นี่มันอยู่บนเนินเนี่ย
เออ อยู่บนเนินทรายเนาะ ตัวใหญ่อะ
แต่ดูน่าจะอ้วนเพราะว่าตรงนี้แถวนี้มันอยู่เป็นกลุ่มเลยนะ
เนี่ย อยู่บนเนินดินเนาะ
อยู่เป็นกลุ่ม
โอ้โห ดูพี่น้อง ฝนมามืดเลยฮะ ตกเลยครับผม วันนี้ อยู่ที่ฝายน้ำล้นนะฮะ เดี๋ยวจะร่วงนะ ครับผม งมหอยฮะ นึกว่าน้ำลึกฮะน้ำประมาณจะแค่หัวเข่าได้ฮะ เนี่ย โอ้โหฝนมาเขียวปัดเลยฮะจะทันฝนหรือเปล่าไม่รู้นะพี่น้อง ก็ต้องลุ้นกันต่อไป ยังไงไม่รู้จะได้หอยเท่าไหร่ฮะวันนี้ นี่ผมจะให้พี่น้องดู นี่ฮะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆสดๆเลย เนื้อใสๆ โคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะพี่น้อง อู้ดู นี่ ทีเดียวครับพี่น้องทีเดียว กลุ่มเป็นก้อนครับผม เนาะฝนก็เริ่มมาแล้วครับ มืดดึมมาเลยฮะ รอบด้านเลยครับผมไม่รู้ว่าจะ ยังไงแล้วเนี่ยหาที่หลบฝนก็ไม่ได้นะฮะกับเสียนจิ เดี๋ยวเราต้องงมหอยไว้เรื่อยกันให้ลงเม็ดก่อนเดี๋ยวเราก็ต้องขอหยุดก่อนหยุดการถ่ายทำไว้ก่อนนะฮะ เนื่องจากฝนมันเริ่มมาแล้วครับ นี่เป็นฝ่ายน้ำล้นฮะนี่ก็เป็นหน้าท่อครับผม นู่นก็เป็นเคนอะไรก็ไม่รู้นะเขาก่อสร้างอะไรกันนะ โอ้โหนี่เงานี่เงา หอยก็หลายพี่น้องเอ้ยฝนก็มา ลงเม็ดนะฮะ ลงเม็ดแล้ว เราต้องยุติงมหอยก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยววัดเจอใหม่นะฮะยุติก่อนครับผมฝนมาแล้วฮะ ตกแล้วฮะลงเม็ดแล้วฮะนี่ฮะยุบยิบยุบยิบแล้วฮะ เดี๋ยวยุติแล้วครับผมจากที่ฝนหยุดตกแล้วเราก็เริ่มงมกันต่อครับผม ไม่ดูว่า เซียนจีเราได้หอยเยอะเปล่าไม่รู้ มาดูกันครับ เป็นไงเจ๊ ได้ไหม นิดหน่อยนิดหน่อย มา ไปเติมพลังก่อนไปเติมพลังก่อน ไปเติมพลังก่อนครับพี่น้อง ได้หลายเลยฮะ โอ้โหไปแป๊บเดียวนะครับผมนี่ ครับผมวันนี้ฝนมันก็ยังมืดอยู่แต่ก็มัน ไม่ตกนะ นี่ฮะ มืดมา เขียวรอบด้านนะเดี๋ยวสู้กันต่ออีกพักอีกยกนึงฮะงมหอยขมอยู่ บรรยากาศ ดีมากนะครับธรรมชาติสุดๆ ริมห้วยริมหนองครับผม มันเก้า งมหอยครับผม วันหยุดนะฮะวันนี้ว่าวันหยุดก็เลยมางมหอย เพราะพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อนะฮะวันหยุดก็หาอยู่หากินครับชีวิตโรงงานนะฮะก็มา มีเวลาก็ ตรงนี้กับข้าวก็เริ่มแพงนะอะไรที่ว่าหากินได้ก็ต้องหากินเองครับผม ที่น้ำก็ไหลตรงนี้เป็นฝายน้ำล้น นี่ข้างในก็จะเป็นท่อนะ ไหลเข้าไป เดี๋ยว รู้สึกว่าหอยน้ำตีนผมจะเยอะเลยนะ เหยียบได้เลยอะ นี่น้ำไหลๆ อุ้ยงอกเอ้ยหอย ประกาศประกาศน้องโอ้นี่ เดี๋ยวลงมาต่อครับผม
ยังครับยังไม่มี
ฮะ ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ
ยังไม่มีเมียหรอก
อ้าวแล้วทำไมยังไม่มีแฟนอ่ะ
หาอยู่
หาอยู่ ปลากระลองฮะ มืดมามืดฟ้าโมดินเลยครับพี่น้อง โอ้ยจะได้หอยแกงบ่เนาะวันนี้เอา มาลุยกันต่อ เจออยู่ปะ เจออยู่นะครับ เมื่อกี้เราก็ไปตกปลากันมานะครับแต่มันปลาไม่กินเหยื่อ เลยมาเล่นหอยสเต็ปเดิมครับ เอาที่มันได้แน่ๆ อากาศยังก็6 โมงเย็นแล้วพี่น้องฝนมันมืดไปหมด เดี๋ยวผมให้ดู บรรยากาศดูดิ เมฆมันไหลล้อมไม่หมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห ผมน่าจะโดนฝนกันเต็มๆเลยล่ะ รอบนี้ผมจะไม่รอด โอ้เจอหอยกาบด้วย กาบ เจอหอยกาบ เดี๋ยวขอฝากปิดเดี๋ยวปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง ฝนมันเริ่มมาแล้วผมต้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ รอบนี้น่าจะเอาจริงนะดูมันขาวไปเลยครับนู่นนะเห็นปะน้องเห็นตีนฟ้าป่ะมันมาแล้วนะ ฟ้ามันน่าจะแรงนี่ เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม